ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ ช่องเอกเอ็นเตอร์ไพรส์นะครับ ได้ถ่ายเกาะพิทักษ์นะครับ เวลามาเกาะพิทักษ์ก็มาจอดมาจากหลังสวนนะครับ ก็จอดรถที่เกาะนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นเรือมา ก็จะมาที่โฮมสเตย์ตรงนี้นะครับอันนี้จะจะมีหลายโฮมสเตย์นะฮะตอนนี้ก็เป็นโฮมสเตย์บ้านโกงกาง ฮะ โอ้ นี่ฮะก็จะมีร้านอาหารแล้วก็มีที่พักข้างในนะฮะครับผม
มันมันกลัวขนาดนั้นเลย
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ เราจะไปที่เกาะพิทักษ์กันนะครับ ไปที่จะไปเล่นน้ำทะเลนะครับ ก็จะมีเรือ
ชื่อชื่อบอกให้
สปีดโบ๊ทนะฮะไปที่ทะเล โอ้ว้าว นี่ฮะเวลาจะไปลงนะฮะเราต้องใส่เสื้อชูชีพนะครับ ทุกคนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ โอ้นี่เฮียครับสามนครครับ ทุเรียนที่ ลงทุเรียนที่รับซื้อทุเรียนเยอะที่สุดนะครับ ในหลังสวน
ในประเทศไทย
ครับผม
ในประเทศไทยดิ
เจ๊รวยมากครับตอนนี้ <laughs> ก็พามาเที่ยวนะครับ ที่เกาะพิทักษ์นะครับผม
ขยับนั่งไง
นี่ฮะบรรยากาศเดี๋ยวก็จะขึ้นเรือนี้ไปนะครับ
เออ
เกาะก็จะสวยมากนะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ หลังจากรับประทานอาหารก็นี่ครับ มีบรรยากาศเรือเยอะแยะเลย ครับ <coughs> เย้ นี่ฮะนี่ก็บรรยากาศเจ้าของร้านนะฮะอันนี้ <laughs> เราจะมีป้ายนะครับ ให้ถ่ายรูปแล้วก็มีบรรยากาศต่างๆนะฮะ อืม นี่ฮะ <laughs>